สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 2 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2564 นะครับ วันนี้ก็เป็นคาบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ คุณครูจะมายกตัวอย่างนะครับ การหาความสัมพันธ์ของตัวเลขนะครับ3จำนวนนะครับ บอกว่า จงเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะครับ3จำนวนที่สัมพันธ์กันนะครับคุณครูจะยกตัวอย่างข้อนี้ให้ดูนะครับ888ลบ570เท่ากับ318นะครับ สัมพันธ์กันยังไงนะครับ เรามาดูกัน ถ้าเกิดโจทย์เขาให้ ว่างมาแบบนี้นะครับ ยิ่งง่ายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกเอาได้เลยว่าเราจะสัมพันธ์กันโดยที่ไม่ให้ซ้ำกันใช่ไหมครับ แล้วก็ในเมื่อมี88ข้างหน้านี้แล้วเราก็เอาตัวอื่นนะครับ ให้มันสัมพันธ์กันไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะครับคุณครูก็เริ่มเอาจำนวนก่อนละกัน570 570สัมพันธ์กัน เราจะอาจจะ บวกแล้วกันนะครับ บวกกับจำนวนนี้ให้ได้จำนวนนี้แล้วกันเนาะบวก318เท่ากับจำนวนนี้นะครับ888นี่สัมพันธ์กันนะครับ3ตัว แค่ตัวนี้บวกกันให้ไม่ได้ตัวนี้นะครับ หรือ เราอยากได้เป็นลบนะครับ แล้วก็จำนวนเดิม888ลบเพราะจำนวนเยอะสามารถลบได้นะครับ ลบจำนวนไหนจำนวนนี้ละกัน318เท่ากับ570เห็นไหมครับ3จำนวนนี้มันจะสัมพันธ์กันอยู่ที่ว่าการบวกหรือลบเท่านั้นเองนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เราไปทำดูนะครับในแบบฝึกหัดนะครับเราขอให้ทุกคน มีความสุขกับการเรียนนะครับ บ๊ายบาย